สบายดีสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเนาะสาวแค่จะมาเห็ดกินตอนเช้าจ้ะพี่น้องจะมาเห็ดกินตามเคยเนาะแล้วเช้าก็จะประมาณนี้เนาะข้าวก็นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วเนาะตอนหนึ่งก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งสวยเรียบร้อยจ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ด อาหารตอนเช้าเนาะ ก็มีเมนู สาวแค่สิเฮ็ดเป็นขัวขัวไก่จ้ะพี่น้องนี่เนาะ เราสิมาเตรียมมันส่วนประกอบเนาะพี่น้องในการเห็นอาหาร ใส่กระเทียมก่อน กดหนาวเลยลุ่มลมหนาวแห้งพี่น้องเอ้ย ลมกับลมแบบลมแห้งดีเนาะ เนี่ย เราไม่เห็นเฉยเลยนะ มาดิ โซคันเปลี่ยนนะ เห็นยังกินตอนเช้า
กระเทียมกิน
ใส่กระเทียมก่อน โอ้หนาว ลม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 แห้งจนพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวพอเนี่ยใส่หมวกก็ไม่รู้แห้งกล้าเกิดไปใส่หมวกไป เอาหมวกไป ว่าลง ลงลงอ่ะ มันหักเลยเห็นไหมพี่น้องเอ้ยเอามาหมัด หมัดยางเนาะ ปวดหนาวเลยจ้า เนี่ยโทรศัพท์ตกกับแห้งเนาะโทรศัพท์กับห้ากันเอาไปสองมันมันเทลงมันอะไร หรือมือจะพี่น้องแตกหมดเลยเนาะ มันท่านเขียนจะลัง ก่อนมันแตกไม่มาข้างหลังอ่ะ มันต้องมันเขียนตายเลย มาว่างเลยเนาะพี่น้องเอาไปตั้งไว้เลยเนาะพี่น้อง แบบถ่ายที่ถ่ายยังไงตั้งแล้วมันโตกลง ใครแต่ได้นะพี่น้องถ้าเป็นตายเนี่ยไม่ได้เลยโทรศัพท์กับแก เอาไม่โทรศัพท์ดิไม่โทรศัพท์ถ่ายคลิปเลย หนาวมากเลย หนาวแห้งหนาวแห้งพี่น้องมันเย็นเลยเนาะ โคตรเย็นเลย เหลือความลมพี่น้องเอ้ย ลมแบบ ไม่สิปิ้วไปแหละ บัดมาแห้งมันร่างกายซีจนสิไป ในกล่องก็ลมบ่แห้งเนาะแต่ตัวจริงคือแบบ โคตรลมโคตรเย็นเลย เอ้ยย่านโทรศัพท์ตกกับพ่อแห้งแล้วพี่น้องพอมันเคยมีประวัติตกแล้วเนาะตกจนแตกเลยเนาะโทรศัพท์ที่สแกนว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต่างขาต่างกล่องไปเนี่ยแบบมันลมลมแห้งแล้วก็ตกโปะลงเลย แตกกระดับไปเลยพี่น้องสักแค่ถ้าเราเอาไปซ้อม หากันเลยอะเนาะเมื่อนั้นก็เสร็จสองเมนูจ้าก็คือเสร็จอุ้ยเกือบเริ่มทะลุเสร็จไข่ตุ๋นจ้าพี่น้องไข่ไก่ตุ๋นแล้วก็ขัวไก่เนาะ เดี๋ยวจะมาตีไข่กันเนาะ ไข่ตุ๋นของเรา เห็ดอ่ะเวลาถ่ายกับสีเสียงหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องสักแค่อย่างโทรศัพท์ตกแฮง ตีไข่ หนาวเนาะหนาวแฮง เวลาลงมาลูกลูกได้เลยจนสิไปจับโทรศัพท์ไว้พุ่นเลยจ้าพี่น้อง ขาตั้งมันแบบมันบ่อยู่เนาะแต่ขาตั้งตัวไหนเห็นโทรศัพท์ตกมา ตกหลายเถื่อแล้วเนาะแต่บ่เคยแตก มันอาจสิมาแตกโทรศัพท์แตกแบบโคตรแห้งเลยข้างหลังพี่น้องเอ้ย ไปเปลี่ยนนะกาเป็นพันพุ่นเนาะเปลี่ยนแค่หลังมาเช้าแค่กับบ่มีเงินไปสอบนี่ก็ ยังบ่มีเลยจ้ะพี่น้อง อืม เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเนาะใส่น้ำน้ำน้อยหนึ่งพอเราเสร็จไข่ตุ๋นมันก็ซอยหอม ใส่กระเทียมลงไป ชึบ เดี๋ยวสิซอยหอมมันก็ ต้องได้ระวังนะเพราะอยากกล่องตกแต่พี่น้อง อยากตก แย่เลย อ่า ลมโคตรแห้งเลย ใส่หอมน้ำน้ำจากนั้นนะพี่น้อง มันจะหอม มันก็หวานหวานเนี่ย หอมนี่นะตัวมันคือหวานนะพี่น้องเวลาเขาไปต้มไปไปต้มไปผัดไปยังใส่ เราแค่สิมาเอา ไปต้มใส่มาม่าเนาะ แม่นกเป็นปลูกในสวนจ้ะพี่น้องพากันเลยแบบบ่ได้ซื้อเลยเนาะ ตุ้นทรงเครื่อง ใส่เป็นนัว ผงนัวผงปรุงรส นั่นแหละ ดูละลายนะพี่น้องไปเดียว รสดีบ่มีเนาะเอาใส่เป็น เอาซอนใส่ใส่พริกไทยเนาะใส่ไข่กับปรุงแล้วเนาะใส่แม็กกี้แล้วเมื่อกี้นี้ ใส่พริกไทยด้วยหนึ่ง มาใส่น้ำหน่อยหนึ่งเลยพี่น้อง ใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว ดี เดี๋ยวสาวแคทก็จะเอาไปไปหนึ่งเลยพี่น้อง มันก็จะได้เนียนๆเลยเนาะ ขัวไก่ก็เนาะเพราะว่าย่านน้องๆเพิ่น ฝ่าไปโรงเรียนเนาะตอนนี้มันก็สิเข้าเจ็ดเจ็ดโมงปลายแล้วเนาะ ให้ขัว ขัวไข่ก็เนาะไข่ตุ๋นเอาไว้ตำหลัง เอาเตรียมทุกอย่างไว้แล้วจ้าพี่น้องเนาะอันนี้ก็ผักหอมเขาเขาสิขัวไก่ใส่ใส่หอมจ้ะ หอมมาหอมหัวเนาะแล้วสิมี ใบ ดอกใบมะกรูด ใบมะกรูดใส่มันหอมๆแล้วไปเบิ่งเลยพี่น้องแห้ง ลมแห้งเจ็บแบบมีอุปสรรคแห้งจ้ะพี่น้อง ทางหมอก่อนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำมันน้อยหนึ่งเนาะแล้วก็ขัวกระเทียมให้มันหอมพอสูตรแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ให้ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเนาะ น้อยหน่อยเลียเหรอ ขวดน้ำเลยเนาะอยู่ในอยู่ในไพ่นะขวดอุ่น ใส่น้ำลงไป ขาแห้ง น้ำแห้งจ้ะพี่น้อง ไข่ก่อน ไข่เฮาโอ้ไข่เฮาก็คือแบบใส่แบบซูมเนาะ สมกับสิลูกพูดปาดอะไรแบบนี้ เฮ้ย ไฟเต้นไฟ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแล้วเด้อบัดนี้เมื่อกี้ยังจมน้ำอยู่นี่พอจมฮ้อนเลยเด้อพี่น้อง มันลมเนาะมันลุกแล้วมันสิแปะปิวมาใส่เฮา อืม อันตรายมันเป็นอันตรายให้ไฟลุกเนาะ อืม สุกแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวจะแค่สิมาปรุงรสกันเนาะ หอมหอม น้ำตาลหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง ให้ใจหมดไหมหนึ่ง อืม อ้อน ฮ้อนขาแต่หนาขันเย็น ไม่หนึ่งเนาะ ใส่ ร้านแม็กซี่ ไม่หนึ่ง เอาเลย โหล่มเลยเนาะ ล่มเลยจ้ะพี่น้องเราใช้ไปขอพักไปเลยเนาะ ใช้พักกันเนาะ บอกแม่เขาไปได้เบิ่ง หัวไก่ อืมฮ้อน ฮ้อนหนาวเริ่มหนาวเนาะ เดือดขึ้นแล้วเดือดขึ้นแล้ว นั่นแดดเห็นแต่เศร้า อืมแล้วละจ้าพี่น้อง ขัวไก่กันเนาะ ขัวไก่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาใส่ถ้วยกันเนาะบัดนี้เตรียมเอาขึ้นไปให้น้องๆกินก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิมาเฮ็ดตุ๋นไข่ต่อ นี่ขัวไก่ก็แล้วเพิ่มหอยแล้วหน้าตามันสิบ่เป็นตาแซ่บแต่มันก็แซ่บแน่นอนจ้ะพี่น้องเฮ็ดด้วยใจเนาะ เฮ็ดด้วยใจอันหยังก็แซ่บ นี่ บ่ยิ้มหลายเนาะจนน้ำลายสิเฮยลงถ้วย เนาะพี่น้อง อ่าเราปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราสิเอาขึ้นไปนึ่งก่อนเนาะบัดนี้ไข่ตุ๋นกันเนาะพี่น้อง ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง พี่น้องเนาะพี่น้อง เราก็จะเอาไข่ตุ๋นของเรา ถึง หนึ่งเลยเนาะ ไข่กันแห้งๆอันเรื่องเราก็สิสมไข่แบบลุกวาบๆเลยเนาะให้มันสุกเร็ว ให้ที่สุกทันน้องอาบน้ำไปโรงเรียนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิกบาทสุกเนาะบัดนี้ อืม ฝนลงเลย เนาะพี่น้อง ไข่แบบวูดๆเลยลมแห้งอันนี้เราทิ้งกี่ฝุ่นอันตราย แบบฟ้าเรียบร้อยเนาะมันบ่เข้าแน่นอนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกจ้าบัดนี้เนาะ นี่จ้าพี่น้องไข่ตุ๋นของเราก็ใกล้สุกแล้วเนาะ นั่งแล้วในหนึ่งก็สุกแล้วเนาะเดี๋ยวจังไหนเราจะเอาขึ้นไปกิน ส่วนน้องๆนั่นเพิ่นกินนั่นขั่วไก่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งบาดสุกแล้วเนาะว่ามันสิเป็นอะไรเดี๋ยวสาวแค่สิมาซีมเบิ่งจ้าว่ามันสิแซ่บหรือบ่ นี่แล้วล่ะจ้าพี่น้องไข่ตุ๋นกันเนาะมันก็เสียแน่เนาะเพราะอันนี้สาวแคท นี่แล้วล่ะจ้าพี่น้องไข่ตุ๋นของสาวแคทเนาะมันก็เสียแน่เนาะเพราะว่าบ่นี้นะสาวแคทจิ้ม จิ้มชิม ชิมเบิ่งเนาะ ชิมก่อนไผแหละเนาะจ้าน้อยหนึ่งเนาะ แล้วก็สาวแคทซักเบิ่งว่ามันนั่นสุกแล้วบ่เนาะเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปกินใส่ผักหลายแหน่เพราะว่ามักมักกินผักหอมเนาะพี่น้อง มันก็จนสิบ่เห็นฮอดไข่ผักก็สิหลายกว่าไข่แล้วบัดนี้ แล้วล่ะจ้าพี่น้องไข่ตุ๋นของเราเนาะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปกินก่อนเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง ตอนกินก็สิไปถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเพราะ มันก็เสียแล้วเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สาวแคทก็สิฝากไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้แคทดี้สาวลาวหน่อยเด้อพบกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบาย